สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หัวข้อของเราวันนี้นะคะ เราคุยกันด้วยเรื่องของการทำงานอย่างมีความสุข มีงานมีคนมีปัญหาแน่นอนค่ะ และไอ้ตรงนี้แหละค่ะ ปัญหานี่แหละที่ทำให้ความสุขของเราหมดไป แล้วความจริงก็คือเราไม่สามารถเลี่ยงได้ เพราะว่างานทำให้เรามีสตังค์ในกระเป๋าที่จะเลี้ยงคนอื่นได้อีก ทีนี้เราจะทำงานยังร่วมกับคนอื่นยังไง แล้วมีความสุขได้ แขกรับเชิญของเราวันนี้จะสะท้อนอีกมุมมองหนึ่งให้เราเห็น และให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ประยูร ริมาหุตะเสรณีค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของการทำงานอย่างมีความสุขไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ที่พระคัมภีร์พูดเนี่ยมันเป็นหลักการเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว
อืม
แต่ สองพัน ปีที่แล้วกับวันนี้คนก็ยังเหมือนเดิมครับผม ปัญหาเหมือนเดิมนะครับนะฮะดังนั้นต้องทำความเข้าใจว่าอย่ารู้สึกว่ามันล้าสมัย ตอนที่พระเยซูจะมอบงานให้กับสาวกของพระองค์ พระเยซูตั้งคำถามอย่างนี้ ผมจะอ่านให้ฟังจากพระคัมภีร์เลยนะครับ
ค่ะ
ว่า พระเยซูก็ตรัสกับซีโมนเปโตรซึ่งเป็นสาวกเอกของพระองค์นะว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ เขาทูลตอบพระองค์ว่าใช่ องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ทราบว่า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด เสร็จแล้วพระองค์ถามอีก ครั้งหนึ่งว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเราหรือเขาทูลตอบว่าใช่ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูก็บอกว่าจงดูแลแกะของเราเถิด ไม่แค่นั้นนะฮะพระองค์ถามอีกเป็นครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเราหรือ ซีโมนเสียใจมากที่พระองค์ทรงตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือ เขาจึงทูลตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง และพระองค์ทรงรู้ดีว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสถามตรัสตอบกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นหลักการที่จะทำให้เรามีความสุข เวลาเราทำงานกับใคร
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องรักก็คือรักบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานหรือเป็นเจ้าของงาน
อืม
ถ้าเราเป็นลูกจ้างเราต้องรักนายจ้างของเรา ไม่ใช่รักผลประโยชน์ที่เกิดจากนายจ้าง
อืม
ถ้าเรารักผลประโยชน์ที่เกิดจากนายจ้าง ใหม่ๆเข้าไปได้ผลประโยชน์เราก็มีความสุข
ค่ะ
แต่วันหนึ่งเราคิดว่าเราควรจะได้รับผลประโยชน์มากกว่านี้ หรือค่าตอบแทนมากกว่านี้เราทุกข์ละ
อืม
แต่ถ้าเรารักนายจ้าง แน่นอนครับ ความสุขมันเกิดขึ้นตรงนั้น ดังนั้นพระเยซูก่อนที่จะมอบงานให้สาวกพระเยซูถามสาวกนี่รักเราเปล่า
อืม
ถึงสามครั้งเพื่อยืนยันเพื่อความแน่ใจ และสาวกของพระองค์ก็ตอบว่าครับผมรักพระองค์และพระองค์ก็รู้ว่าผมรักพระองค์ทางนั้นดีละเอางานของเราไป ไปทำงาน เพราะพระองค์ไม่อยากให้คนที่ทำงานกับพระองค์นั้นต้องมีความทุกข์เพราะงานของพระองค์เนี่ยหนัก
อืม
รับผิดชอบเยอะนั้นถ้าไม่มีความสุขอยู่ไม่นานละครับผมเพราะ
ค่ะ
ตามมุมมองของพระคัมภีร์ การทำงานอย่างมีความสุขคือรักนายจ้างหรือคนที่เป็นเจ้าของงานที่เราทำด้วยครับ
บางอย่างในในบางครั้งในความจริงมันสวนทางกัน
จ้ะ
บางทีเราอาจจะตั้งใจที่จะทำให้นายจ้างของเรามีความสุขและเจริญรุ่งเรือง
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาไม่ไม่ถ้าในอีกมุมมองหนึ่งใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าพวกใช้แรงงานก็เขาอาจจะรู้สึกว่าฉันทำจนหลังจะหักอยู่แล้วแล้วก็ฉันก็ได้มาแค่นี้แล้วก็ทุกวันก็ต้องกินต้องใช้
ครับ
แล้วใครจะดูแลฉันล่ะใครจะมาทำงานเพื่อความสุขของฉันล่ะ มุมมองนี้อาจารย์จะ บอกยังไง
คือในบริบทของมุมมองของคริสเตียนเนี่ย
อืม
เรามี อีกด้านหนึ่งซึ่งเราละไว้ในฐานเข้าใจ
ค่ะ
ก็คือพระเจ้า
อืม
ซึ่งพระเจ้าที่เราพูดถึงนั้นไม่ใช่พระเจ้าที่เป็นเพียง ใครบางท่านที่อยู่บนสวรรค์ แล้วเราก็รับผิดชอบโดยกันไม่ทำในสิ่งที่เป็นทุสิ่งทุจริตหรืออะไรไม่ใช่
อืม
เรามีพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังที่คอย อวยพรเราคอยจัดเตรียมให้เราคอยจัดการสถานการณ์ที่อย่างที่พูดไว้นะนะให้
ค่ะ
ไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราซื่อสัตย์ต่อนายของเรา
อืม
ด้วยแสดงความรับผิดชอบต่อพระเจ้า
อาโอเค
พระเจ้าก็จะรับผิดชอบต่อเราและ จะไม่ให้เราต้องประสบกับภาวะอย่างนั้นแน่นอนแต่ถ้าเราต้องเผชิญกับภาวะอย่างนั้นเพราะนายจ้างเราเห็นแก่ได้
อืม
แล้วก็ยิ่งเห็นว่าเราทำเพื่อเขามากขึ้นเขาก็จะยิ่งใช้เรามากขึ้น
อืม
พระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังพระเจ้าจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์
อืม
ทำให้สถานการณ์ที่คิดไม่ถึงนะครับเกิดขึ้นและเราจะไม่ตกอยู่ในฐานะที่ลำบากหรือต้องกัดก้อนเกลือกินในขณะที่เราขยันขันแข็งไม่ละครับ
อืม อืมอาจารย์คะแล้วอะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุข
ถ้าลูกจ้างมีท่าทีที่เลว
อืม
แต่มีทักษะดีความสามารถดีคือเป็นคนเก่ง
อืม
เขาจะไม่มีความสุขในการทำงาน
ค่ะ
เนื่องจากท่าทีที่เลวเนี่ยทำให้เขาจะรู้สึกสับสน
อืม
เพราะเขาเก่ง ภายใต้ความเก่งของเขาเขาก็จะเรียกร้องให้คนร่วมมือมั่งอะไรแต่บ้างเรียกร้องฮะเพราะว่าเขาเก่งแล้วก็คิดว่า บริษัทก็ต้องง้อเขา นายจ้างก็ต้องง้อเขาแต่ในที่สุดเขาจะสับสนครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของบริษัทประการที่สองความสัมพันธ์ระหว่างท่าทีถ้าท่าทีดี
อืม
แต่ทักษะไม่ดี นะฮะคือไม่เก่ง เขาจะถูกกดดันฮะ
เราจะช่วยเหลือกันยังไงแล้วบางคนอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่เขากำลังเกิดขึ้นอยู่แล้วเขาก็ทำยังไงดีทำยังไงดีอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะอยากจะขออาจารย์หนุนใจพี่น้องของเราในมุมนี้ด้วยค่ะ
ครับ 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 ก็อยากจะหนุนใจท่านผู้ชมนะครับว่า หลักการที่ผมเอามาใช้นี้ ไม่ได้คิดเองนะครับ มาจากหนังสือพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งจะมีรูปเล่มแตกต่างกันไปนะฮะพระคัมภีร์บอกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ แปลความว่านายจ้างก็ให้ ลูกจ้างพบกับความสำเร็จไม่ไปกดดันไม่อะไรอำนวยความสะดวกในการทำงานนะครับแล้วก็อำนวยช่องทางให้ลูกจ้างได้ก้าวหน้า ถ้าลูกจ้างได้อยู่กับเราแล้วเขามีอนาคตก้าวหน้าเขาไม่อยากไปไหนครับเพราะอนาคตเขาชัดๆอยู่ตรงนี้ลูกจ้างทำให้นายจ้างเรามาอยู่เพื่อ บริษัทเพื่อนายจ้างเพราะฉะนั้นอย่าไป หวังผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆตกหล่นอะไร ซื่อสัตย์ครับโดยถือหลักการของพระคัมภีร์ประการแรกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับหลักการที่สองหลักการที่พระเยซูสอนชื่อว่าหลักการกิโลเมตรที่สอง พระเยซูสอนว่าถ้าเขาเกณฑ์ให้ท่านเดินไปหนึ่งกิโลเมตรจงเดินไปกับเขาถึงสองกิโลเมตร กิโลเมตรแรกเป็นกิโลเมตรที่ถูกเกณฑ์แปลว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบที่ตกลงกันไว้ว่าถ้าผมรับเงินเดือนหมื่นหนึ่งผมจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าพระเยซูบอกอย่าทำแค่นั้นถ้าอยากมีความสุขทำหก เจ็ด แปดไปด้วย เพราะว่าหก เจ็ด แปดน่ะเป็นความสมัครใจไม่ได้สินจ้างไม่ได้ค่าตอบแทนแต่เราทำทำด้วยความยินดีทำเพื่อให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนี่เป็นหลักการที่คนทุกวันนี้เราไม่ค่อยยอมทำกันเพราะเราจะทำงานด้วยความฝืนใจนะครับว่าก็ให้เงินเดือนแค่นี้จะให้เอาอะไรมากมายและหลักการที่สามอยู่ในพระคัมภีร์กำหนดออกมาว่าให้เรารู้ว่าในทุกๆโอกาสที่เราได้งานทำ ที่ทำงานนั้นคือมหาวิทยาลัยที่จะสอนบทเรียนในการทำงานให้กับเราเกือบจะเรียกว่าไม่ต้องลงทุนแถมยังมีเงินเดือนอีก on job training เลยเพราะถ้าเรามีท่าทีนี้ ทั้งสามท่าที เราทำงานอย่างมีความสุขและมีความสุขมากด้วยครับผม
ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณมากนะคะ จะได้รับพระพรด้วยเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการหลักการแบบเดียวกัน หรือว่าอยากจะได้พระคัมภีร์เล่มที่อาจารย์พูดถึงนะคะ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง โทรตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใครบางคนที่อาจจะกำลังรู้สึกว่าทุกข์ใจหรือว่าหนักใจนายจ้าง หรือว่าลูกจ้างที่กำลังเป็นทุกข์และหนักใจอยู่ ต้องการคำอธิษฐาน หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง เรามีทีมงานที่จะอธิษฐานร่วมกันกับคุณ แล้วก็ขอพระพรจากพระเจ้าที่จะปกป้องคุณ และอวยพรกิจการของคุณค่ะ อาจารย์คะจะขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ